สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในค่ำคืนนี้นะคะทุกคน วันนี้หมอมินจะมา random ในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบหายไป คุณกับเขามีโอกาสหวนคืนไหมนะคะ ให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนาะว่านิ่งเงียบกันนิ่งเงียบกันไปเนี่ยเพราะเรื่องอะไร วันนี้วันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนเนาะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันบ้างว่าค่ำคืนนี้พลังงานท่านใดจะวิ่งเข้ามานะคะ random ที่หมอมินจะเปิดอยู่นี้ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกราศีเลย อะไรที่มันตรงกับคุณก็คือของคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอจะบอกก็คือมันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวได้นะคะ บางคนอาจจะตรงมากบ้าง บางท่านอาจจะตรงน้อยหน่อย หรือบางคนไม่ตรงเลยก็ได้ นะ แต่ว่าอย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของคุณนะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดูเป็นไกด์ไลน์นะทุกคน นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงหน้าคนคนนั้นนะคะ มาดูพลังงานค่ำคืนนี้ นะคะ ของท่านใดจะวิ่งเข้ามานะคะ นะ ใบแรกของคุณก่อนนะคะ The Chariot The Chariot นี้นะคะ มันเหมือนรถศึกเนาะ นะคะ ตรงนี้สปริงที่จริงมันเป็นรูปสปริงนะทุกคนนะคะ ความหมายของหมอมินคือบางคนอาจจะเป็นเรื่องความห่างไกลไหม สอง อาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะทุกคน ไพ่ตรงนี้หรือบางคนเป็นความรักทางไกลก็ได้ ช่วงนี้หมอมินว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทาง เดินทางไกลนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมานะ แต่ถ้าเป็นความรักแน่นอนล่ะค่ะ แม่หมอว่าคุณคงเคยตามเขามาแล้วอ่ะเหนื่อย นะคะ ตามเขานะคะ ทำเพื่อเขาเหนื่อยเพื่อเขา นะคะ action มาตลอดเลย มาดูใบต่อมาค่ะ ของคุณแม่หมอว่า The Moon เนาะ ถามว่าคุณเป็นยังไง ถามว่าเราก็สับสน เราก็คิดมากนะ ว่าเฮ้ย ที่นิ่งเงียบไปเนี่ย หายไปเนี่ย ตกลงจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือที่สภาวะที่นิ่งเงียบเป็นเพราะว่ามัน มันไม่ชัดเจนอ่ะ The Moon คือความไม่ชัดเจน The Moon คือการมองไม่เห็นอนาคตนะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ มันคลุมเครือ The Moon เนี่ยชาวมีนลัคนามีนนะ อันนี้กรกฎลัคนากรกฎ หนึ่งดาบ เห็นไหม คุณมีธงในใจแล้วอ่ะ หนึ่งดาบคือคุณใจแข็งมากขึ้น ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร นะ บางคนพยายามที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ เราก็มีธงในใจเรานะคะ ตรงนี้ The Lover นะ ที่จริงคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ทุกคนทุกท่านที่มา รับชมอยู่ตรงนี้ดวงมีเสน่ห์แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะรีบร้อนเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีกำแพงไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะคืออ่าดูดีมากขึ้นคบนานนิดนึงขอความชัดเจนก็คือต้องใช้เวลานะตรงนี้หรือความรักความสัมพันธ์นี้แน่นอนละค่ะเขาไม่เคยชัดเจนเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มีคนคุยเยอะหรือมีทางเลือกอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจนกับเรานะคะเราเลือกที่จะแบบอาจจะอยากจะตัดอยากจะนิ่งไปนะหรือรอความชัดเจนเนี่ยขออีกหนึ่งใบโอ้ The Death ออกมาเลยนะบางคนบอกว่าที่อ่าที่นิ่งเงียบไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเออนะคะที่จริงเราตัดจบแล้วแล้วไม่อยากสุงสิงละนะคะบางคนไม่อยากสุงสิงนะคะตรงนี้นะแต่บางคนยังรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องการความชัดเจนฉันฉันต้องการเคลียร์แต่ถ้าเป็นตรงเนี้ยแปลว่าเออฉันตัดจบละพอดีกว่าเหนื่อยมาเยอะกับความสัมพันธ์ที่เราเคยตามเขานะทุกคนหรือสภาวะที่นิ่งเงียบเนี่ยคุณอาจจะกำลังคิดว่าเราค่อยๆมันเป็นนัยยะที่ค่อยๆห่างกันแล้วจบกันไปหรือเปล่าได้ด้วยนะคะบางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้นะสามไม้เท้านะบางคนคุยกับคนทางออนไลน์บางคนนะคะเคยรอนะนะรอคนเก่ารอคนไกลหรือรอคนที่ห่างไปหายไปเนี่ยละรอคือคือรอเคลียร์หกเหรียญความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยเท่าเทียมคุณ support คุณดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ความรักมันไม่เท่าเทียมเลยเราไม่อยากได้ความรักที่ร้องขอแม่หมอบอกเลยถ้าเรามีความรักต่อกันและกันเราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอให้เขาทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้ทำไมคุณไม่เห็นว่าฉันทำแบบนี้ทำแบบนั้นทำไมคุณไม่ทำเพื่อเราเราไม่ต้องร้องค่ะทุกคนถ้าคนที่เขารักเราน่ะเขาจะรักเราเขาจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ได้แปลว่าต้องเรื่องเงินนะคะแม่หมอไม่ได้พูดเรื่องเงินนะหมายถึงน้ำใจซื่อสัตย์จริงใจนะคะดูแลเกื้อกูลเอาใจใส่เรานะคะตรงนี้หกถ้วยนะคะค่ำคืนนี้แม่หมอว่าบางคนอาจจะยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆรอเคลียร์อะไรบางคนอยู่บางคนเป็นรักต่างวัยก็ได้ค่ะทุกคนนะคะบางท่านอาจจะห่างกันสามปีก็แล้วแต่บางท่านหกปีบางคนมากกว่านี้นะคะมาดูฝั่งเขากันบ้างเป็นเช่นไรนะคะมาดูฝั่งเขาเขาเป็นเช่นไรราศีอะไรธาตุอะไรนะคะทุกคนแม่หมอขอพูดนิดนึงนะคะถ้าคืออันนี้แม่หมอไม่ได้ไปไปว่าท่านใดนะคะแม่หมอแม่หมอแค่อยากชี้แจงนิดนึงว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะคะแม่หมอจะพูดพอสังเขปนะคะถ้าไปให้แจกแจงเรื่องงานเช่นนะคะ เขาทำงานเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ยถ้าคุณบอกเออนะคะมันจะแจงไปอีกว่าเออนะคะขับรถแท็กซี่ขับรถตุ๊กๆขับอะไรถ้าเป็นทำงานแม่หมอจะมาแจงไม่ได้ว่าเออเป็นนักบัญชีเป็นนักธุรการ นะคะมันมันแจงขนาดมันไม่ได้ ให้คุณรู้พอสังเกตว่าหนึ่งคุณอาจจะทำงานสายอาชีพเดียวกับเขา ถ้าไม่สายอาชีพก็คืออยู่ในบริษัทเดียวกัน แต่ทำคนละแผนกคนละอาชีพ หรือสายกลุ่มก้อนถ้าเป็นคนไกลแม่หมอก็บอกว่าอยู่ต่างประเทศหรือทำงานในองค์กรต่างประเทศ อายุที่แตกต่างดูธาตุอย่างนั้นก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะมาดูกันเขาเป็นอย่างไรนะคะ สิบถ้วย คุณกับเขาคนนี้บางท่านเป็นครอบครัวด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ มีลูกด้วยกันแล้วก็มีนะบางท่านนะ แต่ถ้าคุณมาบอกมาว่าเออเรายังไม่ได้มีลูกเลยแม่หมอยังไม่ได้เป็นครอบครัว แต่เรารักเขา เต็มเลยเนี่ยเห็นคะ ให้การใส่ใจดูแลทุกคนคบกัน นะคะบ้านก็หมายถึงหวังถึงอนาคตไม่มีใครอยากคบกับใครเล่นๆฉาบฉวยไปวันๆแล้วค่ะทุกคนตรงนี้นะ มาดูกันนะคะทุกคนหกไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ค่ะเขาประสบความสำเร็จนะในเรื่องงานนะคะด้วยความสามารถมีคนชื่นชมเขาอยู่นะคะตรงนี้ อ่าเขาอาจจะอยู่กับครอบครัวเขาก็ได้ Queen of Swords ทุกคน อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน ถือดาบแบบนี้หนึ่งทำอาชีพเกี่ยวกับโรงเหล็กก็ได้นะคะเป็นแพทย์เป็นหมอได้ไหมถือดาบแบบนี้ได้ค่ะถือถือมีดแบบนี้ ความหมายหมอมินคือ <clears throat> Queen of Swords เนี่ยคุณกับเขาน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งนะคะถ้ามีเรื่องมือที่สามหรือความไม่ชัดเจนหรือเขาดึงใครเข้ามาคุณคุณเหนื่อยแล้วนะคุณตามเหนื่อยละ นะคุณเคยง้อเคยตามเคยทนเคยรอเขามันเหมือนการตัดไปด้วยนะคะ ไม่ได้ตัดไปด้วยอารมณ์นะตัดไปเพราะเหนื่อย เพราะคุณเคยให้โอกาสแล้วหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่อง เรากับเขาคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะขัดแย้งกันได้ด้วยนะคะตรงนี้นะอามาใบต่อมา เด็กถือเหรียญโอ้นะคะถ้าเป็นควีนถือดาบกับเด็กถือเหรียญอายุห่างกันมากนะทุกคนบางคนห่างกัน นะคะสามปีหกปีบางคนเกือบสิบปีเลยด้วยซ้ำหรือมากกว่านี้ก็มีเด็กถือเหรียญคนคนนี้แม่หมอว่าหนึ่ง ถามว่าเป็นยังไงเขาอาจจะยังโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานและก็การเงินถ้าคุณเจอคนอายุน้อยมากๆนะทุกคนโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินถ้าเป็นความรักเหมือนเขารู้สึกดีกับเราก็จริงแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้อง commitment เขาจะต้องมีบันไดขั้นหนึ่ง สอง สามคือความรักความสัมพันธ์มันเป็น step นะคะเขาอาจจะยังไม่มีเพราะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นฐานก่อน นะคะตรงเนี้ย นะแต่เราก็เลือกที่จะตัดจบก็ได้เพราะเรารู้สึกว่าเออมันมันเหนื่อยเขาไม่ชัดเจนอย่างนั้นนะคะ แปดไม้เท้าขึ้นมาฝั่งเขาทุกคนแม่หมอไม่รู้ว่าคลิปหมอตรงกับท่านใดบ้าง แปดไม้เท้าคือการสื่อสารการคุยแม่หมอว่าขึ้นมาฝั่งเขา นะท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอวันนี้อาจจะมีคนที่ทักคุณไป ไม่ได้แปลว่าต้องเดี๋ยวนี้วันนี้นะคะตรงนี้อาจจะเกิดขึ้น นะคะ หกวันนะคะหรือ นะสัปดาห์ที่เจ็ดที่แปดอย่างนั้นก็ได้นะตรงนี้นะคะมาดูใบต่อมา เจ็ดเหรียญ แม่หมอว่าคนคนนี้เขาก็คิดพินิจพิเคราะห์นะคะ ตรงนี้ในในความรักความสัมพันธ์ถามว่าอยากไปต่อไหม เขาก็อยากไปต่อค่ะทุกคน อาชีพสายช่างก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อาชีพสายช่างนะคะ หรือเจ็ดเหรียญเนี่ยนะคะ เลขเจ็ดเป็นดาวเสาร์นะคะ ใครเนี่ยเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็ได้นะคะ พวกเหรียญขึ้นมาบางครั้งก็เกี่ยวกับธุรการหรือการเงินการบัญชีการธนาคารพวกเนี้ย <coughs> นะคะ เอ่อ King of Swords ค่ะทุกคน บางคนสายงานเดียวกันก็ได้นะคะ หรือบริษัทออฟฟิศนะคะ เดียวกันอย่างนั้นก็ได้นะ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาหนึ่งนะคะ ความขัดแย้งไม่เข้าใจ พอพูดปุ๊บแล้วไม่ได้แปลว่าทะเลาะนะคะ เราก็ตัดกันไปแล้วก็นิ่ง ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเออมีอีโก้นะทุกคน แม่หมอว่าเจ็ดเหรียญเขาก็รอคุณ ถ้าเป็นความขัดแย้งนะ นะคะ สี่เหรียญนะคะทุกคน ความรักความสัมพันธ์นี้คนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่เห็นไหมคะสามเหรียญอยู่เบื้องหลัง ถามว่าเขามีคนจีบคนคุยคนแอลไหมคนนี้มีนะ มันก็มีทุกคน แต่ไม่ได้แปลว่าหมอหมอไม่ได้บอกว่ามันดีนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าคบกับใครแล้ว เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เราความคงให้ความซื่อสัตย์ความสำคัญกับคนคนนั้น นอกจากเราจะคิดว่าเออมันมันไม่ใช่ก็บอกกัน เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังมีคุณตรงเนี้ย ไนท์ถือถ้วยค่ะทุกท่าน เออ ถ้าคุณขัดแย้งอะไรกันที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาคือห้านาทีที่แล้วเมื่อวานนี้ อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้ว ถ้าท่านใดบอกว่าเออแล้วปีที่แล้วดูได้ไหมแม่แม่หมอ แม่หมอก็ต้องตอบว่ามันดูได้หมดแหละ แต่แค่หมอจะถามกลับไปหาคุณว่าอุ๊ยเป็นปีๆแล้วคุณยังจะรออีกเหรอคะ อะไรแบบนี้ชีวิตเราต้องมองไปข้างหน้ามากกว่า ไนท์ถือถ้วยแม่หมอว่าสวินถือถ้วยพวกนี้บางคนคุยกับคนทางไกลไหม บางคนเจอกันในสายเพื่อนสายงานอย่างนั้นนะคะ มีคนที่คิดอยากจะวางแผนมาง้อคุณนะ แผนไม้เท้า เนี่ย วางแผนอยากพูดอยากคุยอยากมาง้อคุณ ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจนะทุกคนนะ แม่หมอขอฟิกไปที่ขัดแย้งไม่เข้าใจกันมีปัญหานะ เห็นไหม เขาก็รอนะ รอคุยรอเคลียร์รอติดต่อนะคะ ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นคุณ แม่หมอว่าเขารอติดต่อรอสื่อสารกับคุณอยู่ ห้าถ้วย แม่หมอว่าเขาก็รู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำนะ อะไรก็ตามที่เขาทำ เขารู้สึกผิดและเสียใจค่ะทุกคน แม่หมออ่านตามหน้าไพ่อะนะคะ <coughs> ถ้วยที่มันล้มไปเนี่ย แปลว่าความรู้สึกของบางคนที่พัง อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือความรู้สึกพังเนี่ยนะคะ เขาก็คิดละ เออ เขาก็เสียใจนะ แต่ว่าบางครั้งเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้ปากหนักปากแข็ง ขอโทษใครนะคะ อาจจะไม่ได้พูดก็ได้ แต่ทำลักษณะอย่างอื่นนะคะ ตรงนี้คุณเห็นไหมบางคนฉันพูดเป็นคำว่าขอโทษ แต่อาจจะไปไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้เรากินซื้อนะคะ อันนี้คือการง้อของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ นะคะ ตรงนี้ ค่อนข้างมีโก้หน่อยนะคะ แต่เขาเสียใจนะ เขาคิดถึงคุณ มีคนอยากมาง้อคุณนะทุกคน นะคะ สภาวะบางท่านเป็นความรักที่เดินทางไกล นะคะทำงานเกี่ยวกับรถ เป็นแอร์ เป็นสจ๊วตนะคะ ได้นะคะ ตรงนี้ หรือทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับรถได้หมด ใช้ยวดยานพาหนะ หรือชิ้นส่วนรถยนต์นะทุกคน ตรงนี้ หรือเป็นเซลล์ก็ได้นะใบนี้ หรือสายอาชีพเดียวกับคุณก็ได้ หรือหรือสายอาชีพที่ใกล้ๆกัน เคยติดต่อ เคยค้าขายนะคะ ในบริษัทกลุ่มก้อน เอ่อ แม่หมอว่าภาวะที่นิ่งเงียบเนี่ยเขาคิดถึงคุณ เขากำลังวางแผนนะคะ ที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ นะคะ ความรักนี้มันมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ลมด้วยนะแปดถ้วยเนี่ยบางคนมันรู้สึกมันไม่เติมเต็มเพราะว่าปัญหาที่ขัดแย้งกันบ่อย แม่หมอเห็นไพ่ตรงนี้ขึ้นมามีเรื่องขัดแย้งขึ้นมาก่อนนะทุกคน นะคะในหน้าไพ่ของเขานะแม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะบางท่านอาจจะตรงกับคุณในคืนนี้อาจจะไม่ตรงกับอีกท่านหนึ่งก็ได้ พอขัดแย้งกันมากๆมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เติมเต็มแต่พอห่างออกไปก็คิดถึง เพราะพวกคุณเหมือนกัน เหมือนกันนะไพ่จับคู่แบบนี้คือความรู้สึกมันมันคิดถึงและโหยหากันอยู่เพียงแต่ว่าเวลามาแล้วมันก็มีเรื่องขัดแย้งจุกจิกกันนะคะทุกท่าน ตรงนี้ลดลาวาศอกกันเนาะ เก้าเหรียญเขาก็ค่อนข้างหาเงินเก่งคนนี้นะคะหาเงินเก่งนะอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองมีความมั่นใจสวยหล่อในแบบฉบับของเขา แต่ว่ามันไม่เติมเต็มเขาคิดว่าเขาอยู่ได้แล้วเขาเป็นคนที่ อ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะโลกส่วนตัวสูงนะคะคนเนี้ย นะคะแต่แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยการอยู่คนเดียวมันไม่ได้ว่าโอเคนะเขาเหงานะคะเขาโดดเดี่ยวเขาเศร้าคิดถึงคุณนะดูไพ่นะคะเขาก็เศร้านะคิดถึงคุณเนี่ยกำลังรอคุณมาง้อก็ได้นะคะแต่ว่าแม่หมอว่าไพ่ขึ้นฝั่งเขาเนี่ยค่ะมีคนวางแผนที่อยากมาง้อแต่ให้สบายใจให้มันนิ่งก่อนนะทุกคน สี่ถ้วยเขาก็รู้สึกเซ็งๆเบื่อๆนะที่มันต้องเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าเออทำงานเยอะทำงานมากก็จริงแต่ไม่ได้มีกระจิตกระใจก็ทำไปอย่างนั้นแหละเพราะอะไรเพราะคิดถึงคุณหรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยดูแลใส่ใจเขาหยิบยื่นอะไรให้เขาเขาก็เหมือนเขาไม่แคร์คุณแต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดถึงละ นะคะหรือสภาวะนี้ก็คือมันยังทำอะไรไม่ได้คิดถึงก็คิดถึงเสียใจก็เสียใจในสิ่งที่ผ่านผ่านมาแต่ยังทำอะไรไม่ได้อ่ะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้นะคะทุกคน มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้ โอ้ <clears throat> เขาก็เสียใจไม่แพ้คุณนะที่ถ้าเป็นเรื่องที่พูดจาทิ่มแทงใจกันนะคะ มันเป็นความเสียใจเขาก็เสียใจค่ะทุกคนสามดาบนี้หรือถ้าเขาดึงใครเข้ามาทำให้คุณเสียใจหรือเขาเป็นคนที่เขาไม่ไม่แคร์คุณนะคะตรงนี้แม่บอกว่าเขาก็เสียใจนะ นะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะขึ้นมา โดเวอร์เห็นไหมคะโดเวอร์คือ The World คือดาวเสาร์ The World คุณเกิดวันเสาร์ได้ด้วยนะทุกท่านตรงนี้ และ The World หมายถึงคุณอาจจะคุณกับคนนี้อาจจะเป็นการที่คบกัน บางคนอาจจะคุยกับคนทางไกล เห็นไหมคะ The World แม่หมอแค่ยกตัวอย่างคนต่างชาติ นะตรงนี้ได้ด้วย หรือคนไทยที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือคนละจังหวัดคนละรัฐนะคะไพ่ตรงนี้มันก็จะบอกเป็นสังเขปใหญ่ๆเงี้ยจะไปให้ลงรายละเอียดปลีกย่อยอยู่กระทรวงไหนของต่างประเทศอย่างนั้นมันก็จะ มันก็จะหยิบย่อยนะคะสามชั่วโมงก็จะพูดไม่จบ คนฟังก็จะบอกว่าฉันไม่ได้มานั่งคุณเมาส์มอยเรื่องอาชีพนะ ฉันมาดูพลังงานไพ่นะ <laughs> เนาะ โอเค ค่ำคืนนี้เขาบอกว่าเขาก็โดดเดี่ยวเขาก็เหงาค่ะทุกคน หรือที่ผ่านมาเขาทำให้คุณน้อยใจทำให้คุณเสียใจ ไม่ได้เห็นค่าคุณ นะคะมีความรักเหมือนไม่มีช่างเหน็บหนาวเหลือเกินนู่นนี่นั่นเนี่ย เขาเขาบอกว่าเขาเสียใจค่ะเขาอยากเขาบอกคุณคือโลกทั้งใบของเขานะณตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเลยมันสิ้นสุดแล้วหรือยัง เขาเสียใจในสิ่งที่มันมันต้องเป็นแบบนี้นะคะณตอนนี้เขาก็โดดเดี่ยวแต่ถ้าบางท่านทะเลาะกันและขัดแย้ง พูดจาขัดแย้งกันแล้วก็ต่างคนต่างนิ่งทีเนี้ยมันจะเป็นสภาวะที่เขารู้สึกว่า เหมือนเราต่างคนต่างคิดไปเองคิดไปคนละทางเข้าใจไปคนละอย่างเลยต่างคนต่างเหงา เขาก็เหน็บหนาวไม่แพ้คุณนะคะทุกคน มาดูใบต่อมา อ่าถ้าใครมาฟังคลิปหมอนะคะคลิปนี้นะถ้าตรงจริตคุณมีคนที่กำลังคิดถึงการติดต่อสื่อสารมาจากคุณ แต่แม่หมอบอกไปแล้วนะถ้าคุณไม่ทักไม่ทายไม่อะไรไพ่สื่อสารขึ้นมาฟังเขา อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหโนเนาะ ธาตุดินกันผสมมังกรนะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะหรือเขารอคุณทักมาก็ได้ นะคะเด็กถือเหรียญนะคะอันนี้ธาตุดินกันผสมมังกรคนอายุน้อยนะทุกคน ที่ผ่านมาเขาอาจจะคิดว่า <coughs> แม่หมอไม่ขอฟิกไปที่อายุก็ได้นะคะบางคนอายุเท่าคุณหรือมากกว่านิสัยมันเด็กก็มีเอาแต่ใจไม่โตตอนนี้ The World หมายถึงการผ่านการเรียนรู้เมื่อไม่มีคุณ เมื่อไม่มีคุณเขาอยู่กับตัวเอง แล้วเขาก็รู้เลยว่าเอ้ย นะคะการเติบโตทางจิตวิญญาณของเขา เขาเป็นอย่างนี้หรอทำเขาทำให้ความรักของคุณนะคะเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ใส่ใจแบบนั้นมันคือมันมันสภาวะที่ไม่โตที่ผ่านมาตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วความคิดนะคะทุกคนหรือเขาเป็นเด็กจริงๆก็ได้เขาคิดไม่ถึงคิดไม่ทันไม่รู้จักการใส่ใจการดูแล นะคะอยากมีความรักแต่ไม่ได้รู้คุณค่าว่าควรทำยังไง นะคะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะทุกคน คนนี้หน้าเด็กนะถ้าอายุเท่าคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขามีความสุข อย่าบอกนะว่าทุกคนเวลาช่วงที่ทะเลาะขัดแย้งมันก็มีช่วงที่มีความสุขมันก็ต้องมีละค่ะเขาคิดตรงนั้นนะคุณทำให้เขามีความสุขทำให้เขายิ้มได้ ตรงนี้นะคะ นะคะ ไนท์ถือไม้เท้านะอัศวินถือไม้เท้า อันนี้ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เขานึกถึงการเดินทางกับคุณเขาใจร้อนนะคะโอ้ยไฟเห็นไหมแปดไม้เท้าขึ้นตีคู่กับอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยแม่หมอบอกเลยเขามีแรงบันดาลใจยังยังคงโหยหายังคงมีไฟกับคุณมากๆนึกถึงการเดินทาง อยากเนี่ยอยากควบม้านะคะอ่าแม่หมอขอเปลี่ยนเนาะสมัยนี้ก็คืออยากเดินทางมาเจอคุณ นะคะ อยากพูดอยากคุยนะคะคิดถึงนะคะทุกคนเหน็บหนาวมากเลยเหงามากเลยค่ำคืนนี้ของเขา นะคะ คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะทุกคนเขารักคุณนะคะเขาคิดถึงคุณมากเลย คนนี้ ถ้าเป็นลักษณะนี้คนคนนี้จะค่อนข้างหวั่นไหวง่ายนะคะ ตรงเนี้ยใจอ่อนหวั่นไหวง่ายขี้สงสารเขารักคุณนะคะทุกคน คิดถึงคุณมากเลยเนี่ยเหงา The High Priestess นะคะตรงนี้มันมีอะไรในใจลึกๆที่เขาอยากบอกคุณหรือที่ผ่านมามันเป็นเรื่องความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างก็ได้หรือทำเขาทำตัวลับๆล่อๆแต่ว่ามีความลับไม่มีในโลกนะคะ คุณน่าจะไปรู้แล้ว Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะราศีเมษนี่มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวแม่หมอว่าอันนี้คนเกิดวันอังคารบางคนคุยกับคนต่างชาติ ถ้าเป็นคนไทยคือ มีสีมีตำแหน่งเกี่ยวกับราชการหรือถ้าทำงานเอกชนก็เจ้าของกิจการค่ะทุกคน นะระดับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะตรงนี้ เขาคิดถึงคุณหรือคนนี้เขาแบบ คือ คิดถึงแต่ว่าเป็นคนที่ง้อไม่เก่งนะ Emperor เนี่ยระวังอำนาจด้วยนะคะสั่งโน่นนี่นั่นแต่ใจลึกๆเขาคิดถึงคุณนะคะคิดถึงมากด้วย นะคะ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภ คุณเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปในความลับของหัวใจเขาแม่หมอว่าค่ำคืนนี้เขาอาจจะขอพรบางอย่างหรือถ้าคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเขาแล้วนะคะ คนที่ใช่มันต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะถ้าคุณคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันมันยังมีโอกาสที่จะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจ นอกจากมันเป็นปัญหาร้ายแรงเช่นทำให้เราเสียใจทำอะไรลับหลังผิดแล้วผิดซ้ำผิดซากอะไรเงี้ยอยากคุยกับคุณทักคุณมาอันนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วกัน นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดแหละใส่ใจเขาดูแลเขา นะคะ คุณกับเขานะคะไม่เคยห่างหายไปไหนเนาะถ้าเรื่องความขัดแย้งเดี๋ยววนไปวนกลับมา เหมือนตัดกันไม่ขาดสำหรับบางท่าน หนึ่งถ้วยถ้วยแห่งความรัก ถ้วยแห่งการล้นออกมาน้ำที่บริสุทธิ์นะคะดอกบัวก็ผลิใบแม่หมอว่าคนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะมีคนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่มีคนอยากดีลกับคุณใหม่ๆทำความเข้าใจใหม่หรือกลับมาเคลียร์อะไรบางอย่างค่ะทุกท่าน อ๋อไนท์ถือถ้วยแน่นอนละค่ะ มีคนอยากมาง้อคุณนะ นะมีคนอยากมาง้อคุณอยากพูดอยากคุยเพราะว่าโอ้นะคะเขา โคตรเหงาเลยนะคะเหน็บหนาวมากเลยค่ำคืนนี้ในหัวใจเขา นะคะ อ่ะ บางคนบอกเปิดอีกสักนิดนึงแม่หมออ่านใจให้ฟัง เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะทุกคน คนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ นะ มีคนอยากกลับมาแล้วอาจจะคลั่งรักคุณหนักกว่าเดิม หรือถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้ที่เขาที่ผ่านมาเขาบอกเออเขาเจ้าชู้แหละ เขาไม่ดีเอง นะคะ ตรงนี้เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาจะเคลียร์บางอย่างพยายามเคลียร์ค่ะ อ่ะ ค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะทุกคน ค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ ถ้าท่านใดอยากให้แม่หมอ random หัวข้ออะไร ถ้าแม่หมอ random ได้นะคะ ก็บอกใต้คลิปได้นะทุกคนนะ ลองดูนะคะ อ่า ค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะทุกคน แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะ นะ คุณเป็นหนึ่งเดียว ที่ให้ความรักความจริงใจ น้ำที่ล้นออกมาแปลว่าคุณมีความรักที่รักเขาจนล้นใจ ที่ผ่านมาคือทำมาดีที่สุดแล้วค่ะ ตรงนี้ The Chariot นะคะ เขาบอกเขาจะตามคุณเองตอนนี้ นะ เขานึกถึงการเดินทางด้วยนะ นะคะ เขาอยากเดินทางมาเจอคุณก็ได้ หรือถ้าไม่ได้นึกถึงการเดินทางมันขึ้นแบบนี้ก็แปลว่ามีคนที่อยากตามคุณละ ไม่ต้องวิ่งตามเขาแล้วเขาจะตามหาหัวใจเขาเอง เขาส่องคุณนะคะทุกคน ค่ำคืนนี้นะ ส่องคุณ นะคะ วางแผนที่อยากมาง้อ อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ แต่ค่อนข้างปากหนัก ไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยยังไง นะคะ แล้วก็ค่อนข้างปากหนัก แล้วก็มีอีโก้ด้วยนะ King of Swords เนี่ย และอีกแบบหนึ่ง King of Swords หมายถึงความชัดเจนบางสิ่งบางอย่าง ที่เขา อยากจะทำ อาเดทนะคะ ทุกคนขึ้นมาสองรอบฝั่งคุณกับฝั่งเขาด้วย แปลว่าคุณกับเขาถ้านิ่งเงียบกันไปนาน หมายถึงการจบ หรือบางคน ฉันจบแล้ว ฉันเลือกที่จะนิ่งนะคะ มีคนที่ไม่อยากจบไม่อยากจากนะ ถ้าอย่างนั้น นะคะ The Sun ค่ะ ทุกคนคุณเป็น แสงอาทิตย์นำทางให้เขา นะคะ ตรงนี้เขานึกถึงคุณแล้วเขายิ้มได้ เขามีความสุข เขาส่องคุณนะ เขาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ เป็นความรักที่มัน หันหลังให้จากกันนะคะทุกคน เขาอยากบอกอะไรคุณ โอ้ แม่หมอว่าเขาทำให้คุณเสียใจมากเลย หรือถ้าขัดแย้งกันมากๆ มันก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงนะ แต่ว่ามันเหนื่อยกับการขัดแย้งกัน การปรับตัว แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจอย่างหนักเนี่ย เขาบอกว่าเขาทำให้คุณเจ็บแสบมากเหมือนกันนะคะ เขาคิดถึงนะทุกคน แต่ว่าเขาก็กลัวคุณไม่เอา คุณใจแข็งก็ได้ นะ หรือเขาไม่สบายนะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าเรื่องไปเรื่องคุณขัดแย้งไม่เข้าใจกัน ช่วงนี้ที่นิ่งเข้าไปเขาอาจจะไม่สบายอยู่ก็ได้ เขาก็เหนื่อย เขาก็เบื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจที่มันอยากจะทำแบบนั้นแบบนี้ แต่มัน มันไม่สามารถยังมันทำได้นะคะ ตรงนี้ เออ ความรักความสัมพันธ์นี้เขาจะกลับมาแล้วให้มันเท่าเทียมกัน กลับมาตามสัญญาให้มันเท่าเทียมไหมคะไพ่จะติดอยู่ตรงนี้ ตาช่างน่ะ อืม เขาบอกเขาก็รอเนาะรอโอกาสรอเวลารอเคลียร์ใจ นะคะรอที่จะเข้าหาคุณยังไงนะคะ ทุกคนกำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสนะคะเขาอยากให้กงล้อแห่งโชคชะตา ได้หมุนย้อนกลับมาหาคุณนะ ถ้าคุณคือคู่เขาแล้วคือคนที่ใช่ ขอให้ได้วนกลับมา เขายังกอดรัด เขายังคิดถึงความรู้สึกนั้นอยู่ เขายังคงหวงแหนคุณอยู่นะคะ ตรงนี้เขาทุกข์ใจมากเลยนะคะ ทุกคน มันจบบางสิ่งบางอย่าง บางบางท่านอาจจะเลือกที่จะจบแล้วก็เงียบใส่กัน หรือบางคนเป็นภาวะที่นิ่งเงียบแล้วมันเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเงียบไปแบบนี้แปลว่าคุณตัดจบเขาไปแล้วหรือเปล่า เขาสับสนมากเขาทุกข์ใจและแต่ส่องส่องไปเศร้าไปทุกข์ไปรอค่ะ อยากจะต่อยอดกับคุณนะ อยากจะกอบกู้ความสัมพันธ์ นะคะ ให้มันสบายใจก่อนค่อยคุย และ The Fool ยังหมายถึงอีกว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนไม่แคร์คุณไม่ได้ใส่ใจ แต่มาตอนนี้มานั่งเศร้านั่งทุกข์นั่งเครียดมานั่งส่องคุณ จะเริ่มต้นยังไงจะเอื้อนเอ่ยยังไงนะคะ ตรงนี้ อืม หนึ่งเหรียญคุณเป็นคนที่สำคัญและมีค่าสำหรับเขามาก นะคะ ไพ่ตรงนี้นะ อันนี้คือซุ้มแต่งงานนะนะคะแม่หมอไม่ได้พูดถึงว่าเออต้องแต่งงานเสมอไป เช่นเขาเหมือนคิดได้ว่าตื่นรู้ว่าเอ้ยคุณคือคนที่สำคัญ คุณคือความรักที่มั่นคง เขานึกถึงภาพการแต่งงานการอยู่ร่วมกันซื้อแหวนเพชร อ่ะอันนี้ได้ด้วยนะคะ การมอบของขวัญ การง้อนะคะ ตรงนี้ให้คุณ นะคะ เขาอยากกลับมาคืนดีค่ะทุกคนหกถ้วย ตรงนี้นะคะ อยากกลับมาคืนดี นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ แต่มันสายไปไหม อยากกลับคืนนะคะ ทุกคนตรงนี้ อืม เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณยังต้องการอยู่ไหม เพราะปิดกั้นกันนิ่งเงียบกันไป หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้เมื่อคนเราพยายามมากๆ ไม่เห็นมีการตอบรับ <laughs> จากหมายเรียกที่คุณเรียกใช่ไหมคะ เราก็นิ่งเงียบเหมือนกันเนาะนะคะ ตรงนี้ The Star นะคะ ชาวกุมเนาะ ลัคนากุม ที่จริงคุณเป็นแสงสว่างดวงดาวนะคะ เขามีคน คือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แม่หมอแนะนำสุดท้ายให้คุณดีกว่า นะคะ ไพ่นี้ยังหล่นออกมาเลยหนึ่งถ้วย สเตรนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะคุณบอกคุณอยากได้คุณทำคือคุณทำทุกสิ่งอย่างหมดแล้วสิ่งนะคะสเตงเนี่ย เคยวนเคยเวียน นะเคยให้โอกาสแล้วแต่ตอนนี้คุณเข้มแข็งนะคุณอยู่กับตัวเองคุณรักตัวเองมากขึ้นถึงแม้จะคิดถึงแค่ไหนแต่ถ้ากลับไปแล้วเหมือนเดิมเจ็บซ้ำๆคุณก็ไม่เอาหรือไม่ชัดเจน นะคะตรงนี้ก็ได้นะนะคะแล้วแต่บางท่านนะที่จริงมันมีเลขแปดอยู่บนหัวบางสำรับคือการวนกลับมาแต่คุณไม่ทำอะไรแล้วคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานไป นะดูแลตัวเองมากกว่า นะ คุณก็สวยคุณก็โดดเด่นนะคะคุณก็มีความมั่นใจ นะคะณตรงนี้นะ คุณนิ่งละคุณเย็นละอุ้ยสองถ้วยค่ะ ตรงนี้นะ อ้าว แม่หมอพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะไพ่แม่หมอขึ้นมาแบบนี้นะคะ เก้าดาบมีคนเครียดมากคิดถึงคุณมากเลย ในค่ำคืนนี้แม่หมอว่านะคะแล้วก็ไพ่นี้ นะถ้าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันมีคนที่ไม่อยากจบไม่อยากจากมีคนที่อยากพยายามเข้าหาคุณถ้าอย่างนั้นสิ่งที่แม่หมอแนะนำคือถ้าคุณเคยพยายามแล้วหมายถึงท่านใดที่เคยพยายามในความสัมพันธ์แล้ว คุณทำได้ตอนนี้คือคุณรักตัวเองปล่อยให้เขาพยายามเพื่อคุณบ้างเปลี่ยนกันแต่ถ้าท่านใดบอกว่าเออฉันไม่ได้เคยพยายามไม่เคยเห็นค่า คนคนนั้นเลยณตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็คิดถึงคุณแต่ว่ามันมีความน้อยใจมีความรู้สึกโดดเดี่ยว มันก็เลยเฟดตัวมีคนที่เฟดตัวจากตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องพยายามแล้วถ้าเราคิดว่า เขาสำคัญต่อใจเราแต่ถ้าคุณทำมาเยอะอย่างที่แม่หมอบอก คุณก็เป็น Strength และ Star คือนิ่งโฟกัสในสิ่งที่คุณควรทำให้เขาพยายามในสิ่งที่เขาควรทำถ้าเขารักเรานะคะทุกคน ขอบคุณมากมายนะคะแต่ว่า <laughs> แม่หมอว่ามีมีโอกาสนะสำหรับบางท่านที่มาตรงจริตกับคลิปหมอมีโอกาสได้คืนดีกับสิ่งเก่าๆวันเก่าๆนะคะตรงนี้ นะคะเขาเครียดมากนะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะทุกคน นะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ